อืม วันนี้เราก็ได้มารวบรวมกันสวดอนัตตลักขณสูตร เป็นบาลีล้วนๆ มันก็เต็มสูตรเต็มที่พุทธเจ้าถามกับ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าว่ารูปใช่ตัวตนของเราหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ตัวตนของเรา มันก็เป็นความหมาย แต่บางวันก็แปล อนัตตะ บางทีก็ไม่แปล บางทีก็แปลบ้าง ไม่แปลบ้างก็แล้วแต่เหตุปัจจัย เพราะคำแปลมันก็ได้ความหมายดี แต่ถ้าไม่แปลมันก็ใส่บาลี ภาษามคธ ภาษาบาลีนี่ ที่เราสวดเป็นประจำ ถ้าเราแปลได้ ก็ดี ไม่แปลก็ได้ มันก็ได้ทั้งสองแบบนะ เพราะว่าการบรรลุธรรมหรือว่าการ เรียนรู้ธรรมก็เป็นกิจหน้าที่ของเราท่านทั้งหลาย ถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาธรรมเราก็ไม่บรรลุถึงซึ่งธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านบรรลุธรรมมีห้าอย่าง หนึ่ง การฟังธรรม สอง การแสดงธรรม สาม คือการ พิจารณาธรรมสาธยายมนต์ต่างๆที่เราได้สาธยายในการบรรลุธรรม สี่ คือการตรึก ตรึกตรองการพิจารณาใคร่ครวญฟังแล้วเราไปตรึกไปคิดไปปรุไปปรุงในไปคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆ เหมือนที่เราพิจารณาธาตุ สักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย อยู่เนืองนิด ยาทิดังปิณฑปาโต ยาทิดังจีวรัง ยาทิดังเสนาสนัง ยาทิดัง ขีลานะ ที่เราบริโภคปัจจัยสี่เข้าไปเนี่ยก็สักแต่ว่าธาตุ ธาตุตามธรรมชาติ พิจารณาธาตุสี่ หรือว่าธาตุหกก็ได้ ธาตุสิบแปดก็ได้ ธาตุสี่ก็คืออะไร ก็ดินน้ำลมไฟ ธาตุสี่ ธาตุหกก็คืออะไร อากาศธาตุ วิญญาณธาตุ ธาตุ การ อากาศธาตุการขับเคลื่อนให้เราหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเนี่ย ถ้ามีแต่ธาตุสี่อย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีอากาศธาตุการขับเคลื่อน ให้ ลมนี้ดันให้มันผ่านไปให้มันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย อากาศธาตุเนี่ยเป็นธาตุรู้ รู้ รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เนี่ย เนี่ยธาตุรู้คือว่าอากาศธาตุ ธาตุแห่ง ความ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป เพราะหมุนเวียนไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์นะ อันนี้ก็อากาศธาตุ วิญญาณธาตุคือว่าจิตธาตุของเรานั่นเอง จิตที่เรา อาศัยอยู่ในวิญญาณในต่าง ในวิญญาณขันธ์ ขันธ์หนึ่ง ขันธ์สี่ ขันธ์ห้า เนี่ย เนี่ยนะวิญญาณธาตุ อากาศธาตุ วิญญาณธาตุ ก็ธาตุตัวรู้ ตัวรู้ตื่นเบิกบานต่างๆ เป็นธาตุรู้ หลวงพ่อระบทว่าเป็นธาตุของนิพพาน มันไม่ใช่ธาตุที่เป็นรูปลักษณ์ที่จับต้องได้ แต่ต้องอาศัยนามธรรมรู้ด้วยจิต ด้วยจิตใต้สำนึก ด้วยการท่องมนต์ ด้วยการสาธยาย ด้วยการพิจารณาตรึกตรอง นี่นะการตรึกตรองพิจารณาธรรม เป็นการบรรลุธรรมข้อที่สี่ ข้อที่ห้าการบรรลุธรรมคือการ ภาวนา การเจริญ วิปัสสนานี่นะการวิเจริญศีลสมาธิ ภาวนานี่ การเข้าสู่วิปัสสนาในการบรรลุธรรมก็มีห้าอย่างด้วยกัน จะได้การฟัง หรือการพูด การสาธยายหรือการตรึก หรือการ ภาวนานี่นะห้าอย่างด้วยกันการบรรลุธรรมก็ต้องมีห้าอย่างฉะนั้นเราต้องหมั่นสวดไม่ใช่ใช่แต่ฟังเทศอย่างเดียวฟังเทศไม่ได้เราก็ต้อง มีการฟังธรรมสาธยายมนต์ต่างๆเราก็ได้หลายข้ออยู่ในการที่เรามารวบรวมกันสวดทำวัด เย็น ทุกวัน บางทีก็อาจจะเป็นทำวัดเช้าบ้างบางทีได้ความหมายได้ความลึกซึ้งกว่ากันทำวัดเช้าในคำสอนของพุทธเจ้าเพราะพุทธเจ้าท่าน ทำอาสวะให้หมดสิ้นไปตั้งแต่ตีสองถึง หกโมงเช้าเนี่ย หรือว่าทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปอาสวะขยะญาณทำกิเลสในสันดานให้หมดสิ้นก็เป็นญาณที่ข้อสุดท้ายตั้งแต่สี่ ตีสองถึงหกโมงเช้าเนี่ยเป็นช่วงนี้นั่งสมาธิได้ดีหรือว่าได้สงบได้นิ่งได้ดีอยู่แต่มันก็ง่วงนอนนะบางทีนะตื่นมาตอนเช้ามันไม่มีเวลานั่งสมาธิมันก็ง่วงนอนแต่ถ้าเรามาสวดมนต์ก่อนสาธยายมนต์ก่อนอะไรก่อนมันก็จะทำให้จิตนิ่งพิจารณาธาตุสี่ขันธ์ห้า มันจะจำได้ดีในตอนเช้านี่เพราะว่า เพราะบางทีเรา นอนแล้วเราฝันไม่รู้แต่ถ้าเรามาสวดมนต์มาภาวนาพิจารณาเราก็จำความฝันได้ ฝันว่าเราฝันไปอะไรเรื่องอะไรต่างๆส่วนมากคนที่ไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาย่อมลืมความฝันที่ตัวเองฝันผ่านๆมา เพราะอะไรสติไม่เต็มที่เต็มรอบ แล้วก็ไม่เพ่งพินิจว่า สติ สัพพัญญะนี่เป็นเครื่องอุปละคุณอย่างยิ่งมีความรู้ว่าสิ่งนี้ที่เราผ่านมาเป็นอะไร สติมันเกิดด้วยกันสิบหกอย่างด้วยกันนะ ด้วยการเห็นด้วยการดูด้วยการที่ทำเคยชินๆขึ้นมา สติมีตั้งสิบหกอย่างที่ทำให้เราเจริญสติเห็นสิ่งที่เราเคยมีเคยได้แล้วก็เจริญสติได้ นี่นะ การฝึกสติสมาธิปัญญานี่ก็สำคัญ ฉะนั้นเราต้องหมั่นหมั่นสวดมนต์หมั่นนั่งสมาธิหมั่นเจริญศีลสมาธิปัญญาฟังเทศน์ฟังธรรมประจำหมั่นดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมสติปัฏฐานสี่นั่นเองเหมือนที่เราสวดไปเมื่อกี้นะ มักมีองค์แปดข้อที่สัมมาสติคือว่าสติในกายเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมนะ ถ้าเราไม่มีสติอยู่ในกาย เวทนาในจิตในธรรม มันก็หลงกาย หลงเวทนา หลงจิต หลงธรรม ทำไปทำชั่ว ทำสิ่งไม่ดี เมาในธรรมเมา ทำไม่ใช่เมา ทำรู้ ทำตื่น เป็นธรรมเมา เนี่ยนะ เราต้องมีความรู้มีสติอยู่ใน กาย ในเวทนา ในจิต ในธรรม เห็น เห็นกายในกาย คือว่าเห็นกายนี้ไม่ใช่ของเรา มันจะสักแต่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ถ้าเราเห็นอย่างนี้เป็นประจำประจำแล้วก็จะเป็นผู้ที่เจริญกายาวิปัสสนา เห็นพิจารณากาย เวทนาวิปัสสนา เห็นเวทนา เวทนาสุขทุกข์เฉยๆ อทุกขสุขมาทุกข์เฉยๆ ตัวกลางๆ อทุกขมสุข คือว่าความไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆ วางเป็นกลางเนี่ย เวทนามีสามขั้น เวทนาของกาย แต่เวทนาของจิตมีโสมนัสอย่างยิ่ง โสมนัสคือความสุข โทมนิ โทมนัสคือว่าทุกข์อย่างยิ่ง นี่นะ อารมณ์ของจิตที่มันเสวยทุกข์กับเสวยสุขที่มันชัดมากที่อารมณ์ของจิตที่มันเราสามารถรับรู้ได้ โสมนัสอย่างยิ่ง โทมนัสอย่างยิ่งนะ ที่เวลาเราจิตใจเรา เศร้าหมองจิตใจเราก็ไม่มีกำลังทำให้ร่างกายไม่มีกำลังไปด้วยเนี่ย จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เนี่ยเราต้องรู้อารมณ์ของกาย อารมณ์ของจิต อารมณ์ของกายพอไม่มีกำลังก็ทำให้จิตอ่อนล้าไปด้วย ฉะนั้นเราต้องสร้าง สร้างพลังศรัทธาความเชื่อ ศรัทธาพละอินทรีย์พละ พละคือพละคือพลังอินทรีย์ความเป็นใหญ่เนี่ย ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามันจะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้ เราต้องมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอิทธิบาสี มีความฉันทะความพอใจยินดีในพุทธมนต์ มนต์ที่เราได้มาสวดกันทุกวันเนี่ย สวดทำวัดเย็นก็ตาม สวดมนต์แปลก็ตาม ไม่แปลก็ตาม เป็นธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระอริยเจ้าที่ท่านรจนามา คือว่าแต่งขึ้นมาให้เราได้ท่องได้สาธยายมนต์ของพุทธเจ้า เป็นมนต์ที่หนึ่งเดียวทำให้เราหลุดพ้นได้ เราจะได้เห็นจิตของเรา เห็นจิต เห็น นามธรรมของเราเนี่ย แต่รูปธรรมเราเห็นอยู่แล้ว เห็นว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่เห็นจิตเนี่ยมันยาก ถ้าเราไม่มีการฝึกฝน ไม่มีการอบรมบ่มนิสัย มันก็หลงในเวทนา หลงในจิต หลงในธรรม ไม่เห็นเวทนาในเวทนา ไม่เห็นจิตในจิต ไม่เห็นธรรมในธรรม เลย หาความสุขไม่ได้ มีรัก มีโลภ มีโกรธ มีหลง มีสี่อย่างนี่แหละทำให้คน เป็นโจรเป็นโจรในคราบตำรวจก็มีเยอะแยะ เจอในคราบตำรวจก็หนีไปต่างๆก็ไม่พ้นเนี่ย รักมากโลภมากโกรธมากหลงมาก มันก็อยู่ที่ตัวนี้แหละ รัก รักในตัวเอง รักในความเห็นแก่กิเลส ความอยาก ความตัณหาเนี่ย อุปกิเลสสิบหกนั่นเอง อภิสมาโลโภ ความโลภเพ่งเล็งหลักอยากได้ของผู้อื่น โทโส ความประทุษร้าย โกโท ความโกรธเคือง อุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่นกันนะ อันนี้นะ มันเลยทำให้เป็นอุปกิเลสสิบหกเนี่ย เนี่ยความรัก ความโลภเนี่ย รักในสิ่งไม่ควรรัก รักในกามตัณหา รักในเงินในทองในทรัพย์สินที่ตัวเองมีหลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่ คือว่าคนไม่พอไม่รู้จักอิ่ม มีรถตั้งสามสิบกว่าคัน รถสปอร์ตตั้งสามสิบกว่าคันก็ยังไม่พอนะ พุทธเจ้าท่านจึงบอกว่า นัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี เพราะว่าตัณหาเคยน้ำจืดไหลลงไปไม่เคยเต็ม ไม่เคยเต็มในท้องทะเล มันยังพร่องอยู่เป็นนิดนะ ตัณหาไม่เคยอิ่มไม่เคยพอ ไฟย่อมไม่อิ่มในเชื้อ เวลาเราเอาเชื้อเข้าไปเอาไม้ดิบไม้แห้งอะไรมันก็ไหม้หมดไม่เหลือ ไม่เหลือซากแม้แต่ร่างกายของเราเนี่ยที่มีเนื้อหนังหุ้มอยู่มีน้ำไฟเผาก็ไม่เหลือเลยเนี่ย นี่นะ ไฟมันย่อมไม่อิ่มในเชื้อ ทะเลย่อมไม่อิ่มในน้ำที่ไหลไป เนี่ยนะ คนโลภยังไม่พอจากตัณหา ไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักพอต่างๆ ฉะนั้นกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาเนี่ย พอตัณหาหามาตามเรื่อยๆ เพราะว่ารวยมันก็ไม่รู้จักพอเนี่ย คือว่าคนจนอยู่ จนสติ จนสมาธิ จนปัญญา จนศีล จนธรรม จนกรรมฐาน ไม่รู้จักพิจารณากรรมฐาน เลยหลง มีรัก มีโลภ มีโกรธ มีหลง หลงตัวคือว่าตัวอวิชชา มืดบอดเนี่ย เหมือนเราที่สาธยายไปที่ผ่านมา ปฏิจจสมุปบาท พุทธเจ้าท่านหงายของที่คว่ำแล้ว หงาย หงายของที่มันคว่ำอยู่ เปิดในของที่ปิดอยู่ เปิดในของที่มีปิดหงายให้เราได้มาศึกษาได้มาท่องบทนะ ฉะนั้นเราต้องภูมิใจมีความพอใจทุกวัน มีความสุขในการมาสวดมนต์ ในการแผ่เมตตา ในการโมทนาบุญ ในการอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นประจำ ประจำจิตใจแล้วก็มีความสุข อยู่ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐาน อยู่ด้วยวัดวาศาสนา มีความสงบระงับ ไม่มีเสียงอึกทึกครึกโครมต่างๆ ไม่เหมือนอยู่ในบ้านจะมีเสียงนั้นเสียงนี้เสียงทีวีมั่งเสียงคนมั่งเสียงอะไรสารพัด แต่บางคนอยู่ไกลก็สามารถดูไลน์ดูอะไรเข้าความสงบได้ เข้าสู่ความนิ่งความสงบได้ เหมือนสวดมนต์มันแผ่เมตตาถึงอยู่ในบ้านก็สวดมนต์ได้ เพราะว่าการสวดมนต์ก็เป็นหน้าที่ของเราต้องเจริญบ่อยๆ ถ้าเราไม่เจริญแล้ว มันก็จะเสื่อม เสื่อมในการสวดมนต์ ในการแผ่เมตตา ในการโมทนาบุญ การอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย มันก็เหินห่างไปจากคุณงามความดีไปเรื่อยเรื่อยๆ จิตใจก็ไม่สนใจเรื่องบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ประโยชน์ตนเองก็ไม่ได้ ประโยชน์ท่านก็ไม่ทัน ประโยชน์เหยียบหิ้งก็ไม่ถึงสักที ก็งมโคงอยู่เนี่ย งมโคงคือว่างมในรูปในเสียงในกลิ่นในรสโผฏฐัพพะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ไปไหนไม่ได้ เพราะว่าติดฝั่งนั้นฝั่งนี้ ฝั่งนั้นคือรูปเสียงกลิ่นรส ฝั่งนี้คือว่าติดในตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย ฝั่งโน้นคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เลยไปไหนไม่ได้ ถูกน้ำวนวนไว้ ถูกอวิชชาครอบงำไว้ ไปไหนไม่ได้ นี่แหละ เพราะคนในโลกมันก็เป็นอย่างนี้ แต่เราต้องทวนกระแสกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด ต้องทวนกระแสน้ำเพื่อเหมือนเราทวนกระแสน้ำทะเลมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยา จากเจ้าพระยามาก็มัดน้ำยมขึ้นมาสู่ต้นน้ำยมมันก็มีตาน้ำอยู่เนี่ยทวนกระแสน้ำขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าทางไปง่ายๆ ทางไปง่ายๆ คือว่าทางเตียนเวียนไปนรก ทางลกๆวกขึ้นสวรรค์พระนิพพานได้นะ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติย่อมไปได้ ผู้มีบากบั่นขวนขวาย ผู้ที่ทำดีมันทำดีมันรักษาความดีเหมือนที่เราสวด เพียรสี่อย่าง เพียรกั้นอกุศลไม่ให้เกิดขึ้น เพียรชำระของเก่า เพียรทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม เพียรรักษาบุญบุญกุศลให้บริบูรณ์ให้เต็มที่ให้เป็นสิ่งที่ไม่เสื่อมไม่ถอยเนี่ย อันนี้เพียรสี่อย่าง เหมือนที่เราสวดมรรคมีองค์แปด ข้อที่สัมมาวายาโมมีความเพียรชอบเนี่ย เพียรสร้างคุณงามความดี พอเพียรชอบสติชอบสมาธิก็ชอบก็จะมี มีเข้าถึงปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ มีวิตกมีวิจารมีปิติมีสุข มีเอกัคคตา มีอุเบกขา มีองค์แห่งสมาธิ เราต้องมี ถ้าเราไม่มีวิตก ไม่มีวิจารในธรรมะ เราก็บรรลุธรรมะไม่ได้ บรรลุพระนิพพานไม่ได้ วิตกวิจาร มีปิติ มีสุข มีเอกัคคตา มีอุเบกขาเนี่ย นี่ องค์แห่งแห่งสมาธิ ขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิเนี่ย เราต้องมีสมาธิอยู่ในนี้เนี่ย ในสมาธิมีสี่ขั้นด้วยกัน มีปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน จตุตถฌานที่ว่าฌานที่สี่เนี่ย สมาธิในขั้นอัปปนาสมาธิ ฉะนั้นเราต้องภูมิใจต้องหมั่นมาทำทุกวัน มาสวดมนต์มาแผ่เมตตามาโมทนาทุกวันทุกวันเก็บเล็กผสมน้อยในพรรษาเราพยายามมาให้ได้เต็มที่เต็มกำลัง เพราะว่านอกพรรษามันก็จะมีข้ออ้างเยอะแยะ แต่ถ้าคนที่สนใจในพรรษาก็มานอกพรรษาก็มา เมื่อใดเรายังหายใจยังกินข้าวกินน้ำกินลมหายใจสูดลมหายใจอยู่ก็ต้องทำคุณงามความดีไปเรื่อย ก็ขอโมทนากับทุกท่านทุกคนเนาะที่เรามารวบรวมกันสร้างคุณงามความดี ให้เรามีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ